พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2023 สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี ดูซิวันเวลาจะมาถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เมื่อเราจะตั้งหน่อชอบธรรมให้แก่กษัตริย์ดาวิด เขาจะครองราชย์เป็นกษัตริย์และมีปรีชา เขาจะทำให้ความถูกต้องและความยุติธรรมเกิดขึ้นในแผ่นดิน ในรัชสมัยของพระองค์ ยูดาห์จะรอดพ้น อิสราเอลจะดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย ทุกคนจะเรียกขานพระนามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา ดังนั้น วันเวลาจะมาถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เมื่อใครๆ จะไม่กล่าวคำสาบานอีกต่อไปว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงนำชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด แต่เขาจะสาบานว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลออกจากแผ่นดินทางทิศเหนือ และจากดินแดนทั้งหลายที่ทรงขับไล่ให้เขาไปอาศัยอยู่ และทรงนำเขากลับมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินของตน ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด พระวรสารบุญมัทธิว เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารี พระมารดาของพระองค์มั่นกับโยเซฟ แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกัน ปรากฏว่าพระนางตั้งครรภ์แล้ว เดชะพระจิตเจ้า โยเซฟคู่หมั้นของพระนางเป็นผู้ชอบธรรม ไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดถอนหมั้นอย่างเงียบๆ ขณะที่โยเซฟกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝัน กล่าวว่า โยเซฟ โอรสกษัตริย์ดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางมาจากพระจิตเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสผ่านประกาศกจะเป็นความจริงว่า หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชาย ซึ่งจะได้รับนามว่า อิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น เขาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ คือรับภรรยามาอยู่ด้วย ข้อคิด พระเจ้าทรงติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของลูกของพระองค์ด้วยความรักและความเมตตา เพื่อการนี้พระองค์ทรงใช้บุคคลที่ทรงเลือกสรรเพื่อให้เขาส่งต่อความรักและความเมตตาของพระองค์แก่ทุกคนอย่างต่อเนื่อง ดังที่ทรงเลือกดาวิดให้ดูแลทุกสุขของประชากรของพระองค์ และเมื่อถึงเวลากำหนด พระองค์ทรงลงมาดูแลทุกคนด้วยตัวพระองค์เอง อย่างเป็นรูปธรรมในพระเยซูเจ้า และทางพระเยซูเจ้า ด้วยความร่วมมือของคนที่พระองค์ทรงเลือกสรร อาทิ พระแม่มารี นักบุญโยเซฟ เป็นต้น แผนการแห่งความรักและความรอดของพระองค์ยังคงต่อเนื่อง และพระองค์ทรงเลือกเราแต่ละคนให้ร่วมมือด้วยการสะท้อนความรักและความเมตตาของพระองค์ให้แก่ทุกคนในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023